ท่านด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ กว่าจะอัดคลิปได้ขอกลับบ้านแป๊บ
Needs the
ว้าวเอฟเฟกต์นี่ก็สวย นิ้วดู อ่าต้องใช้ skill นี้สิใช้ใช้พวก skill อ่ะเออ เออเลยโอเคเพื่อน โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับเกม อาร์ วี นะครับแล้วก็จะมาเล่นกับเพื่อนผมนะเพื่อนผมก็ใช้ตัวนี้นะนี่กำลังกำลังฟาร์มป่าอย่างเมามันเลย
Standard.
โอ้ไง ก็อย่าเรียกดิฉันไม่ได้อยู่นี่ มาเราจะมาดูเทคนิคการสู้ของเขากันนะครับเอาจัดเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วย อืมเอาเลยเพื่อนอ่า มานี่เดี๋ยวช่วยรัด กวนมากโอเคไป
To self,
ว่าแต่ผมอยู่ตำแหน่งไหน
armor is stupidly heavy.
อ่าผมอยู่ตำแหน่งตรงนู้นนะข้างล่างตรงนี้เลยแต่ผมไม่ไป โอเคมา เราจะไปฆ่าไอ้ปลาหมึก กันมันคือปลาหมึกทาโกยากิเอ๊ะ มันคือปลาหมึกทอด
Bring back the gold
มาดิปลาหมึกทอด
มาละ
Dragon and Slayer have appeared.
ตาย
An enemy has been defeated.
อู้ มา แป๊บนึงขอดูก่อน ไป มานานจะหมดให้ตายสิ
มา
Note to self, golden
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตรงนี้
heavy.
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปตรงเลนล่างนะเฮ้ยก็ไปฟาร์มในป่าดิฟาร์ม
ตัวตามฉันมาอยู่
มันไม่มี
Onslaught.
เปิดประตูดิ ไม่มีใครมา
Executed.
ไม่มีใช่ไหมปิดประตู เฮ้ยนิวมาช่วยเขาสู้หน่อยนิวนิวนิว
Feel that draft.
อย่าทำกันนะ นิวนิวมาหนีมาหนีอุ้ยอย่าให้ได้ถุยนะ นี่แม็กมาว่ะแม็กมาแม็กมา
แม็กราเวน
อืมดูแล้วดูแล้ว อุ้ยแกไม่ได้ตายดีแน่น้อง นิวเอ็มไปฟาร์มในป่ามันคือตำแหน่งเอง ก็ไปก็ฆ่าไอ้ตัวที่มันอยู่ในป่าแล้ว อย่านะอย่านะเฮ้ย เดี๋ยวเขาต้องไปประจำเลนเขา
This needs the Midas touch.
อย่าเพิ่งสู้กับมังกรใหญ่ สู้กับไอแมงดาทะเลไปก่อนแบบเก็บเก็บเวลอะซื้อของไปเรื่อยๆเข้าใจไหมซื้อของนี้ที่มันจะทำให้ฟาร์มป่าไวขึ้น เออ นี่ได้ของใช่ไหม ต่อไปเดี๋ยวซื้อ สมุดเวทแล้วกัน แต่
Note to self,
พวกคีเทลแอนนัท
Enemy has been defeated.
armor is stupidly heavy.
โอ้โหนิวฝั่งนั้นยังไม่ได้แก้มเราสักครั้งเลยมาฮายเตะ มาเหอะ เตะก็มาเหอะเออแตกหนึ่งสวยพี่สวย โอเค โอเคเดี๋ยวไปจัดการสกลางก่อน
เดี๋ยวนะ
อุ้ยอยู่ในป่าจะไม่ต้องออก
Onslaught.
Does anyone else feel that draft?
ที่นายจะช่วยได้ โดนกระสุนมรณะไป
Golden Spree!
อุ้ยอุ้ยกระสุน
You have been defeated.
เฉียดจะหลุดแต่ไม่ถึง อีป้อม บ้า
Your team has destroyed a tower.
ไม่โดนป้อมยิงตายมากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเพื่อนเรากันนะเพื่อนเราเอ้าตั้งป้อมต้องทำอย่างนี้
Dominating.
เพื่อน
Here comes the top one percent.
Legendary.
Hmm, note to self, golden
นึกคิดฟรีมานี่เลย
โอ้โอ้โอ้
armor is stupidly heavy.
Legendary.
เอาพี่พี่แตกแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย มานี่เดี๋ยวมาช่วย
ใส่ลูกแก้ว
มันจะทำให้เป็นอมตะอย่าเพิ่งใช้ ต้องใช้ตอนตอนที่อันไหนอ๋อมันเป็นลูกแก้วอมตะ ใช้ในตอนที่เหมาะสม นี่ยังไม่เหมาะกับการใช้ โอเคเดี๋ยวไปเลนล่าง เพื่อนดันป้อมแล้วอะไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย
Your team has destroyed a tower.
Golden armor is stupid.
คิดว่ากายร่างแล้วเก่าเหรอวะฮะอืมแตก
Legendary. Double kill.
นิ้วมาช่วยดันป้อมหน่อย
เดี๋ยวเขากำลังนั่งมาตอนนี้
เออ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 ช่วยด้วย อุ้ยอุ้ยโอ้ย
โอ้ฉันเจอกิฟฟี่
เดินผิดที่ชีวิตเปลี่ยน โอ้ my god เดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม
Your team has destroyed a tower.
อีเจ้าบ้า ไม่เป็นไร มันยัง เดี๋ยวต้อง
Legendary.
ขอดูของ อืมโอ้
Double kill.
เฮ้ยนิว ขายดาบมันทิ้งทำไม
Your tower has been destroyed.
ไม่เอ้าจะขายอันนั้นทิ้งทำเป๊ะอะไรแล้ว
Legendary.
ไม่หมายถึงว่านี้นายขายทิ้งทำไม เนี่ยเดี๋ยวก่อนเลยอันน้องไปอยู่ไหนเอ้าเปลี่ยนด้านเฉยเนี่ยอันนี้จะขายทิ้งทำไม อันนี้มันเป็นของอันนี้นะมันหาซื้อยากเอาหรือเปล่า เออไม่เข้าใจชีวิตเพื่อนเลย
Bring back the gold standard.
มานี่ไปมาช่วยดันป้อมเลย ออกมา ออกมาจากป่าเดี๋ยวนี้ ยื่นค้านะ เจ้าทำฉันหัวร้อน เอาเสียงเกมเนี่ย ค้างไอ้ตรงนี้มันค้าง เอ้าทำไมไม่ออกจากป้อม
By this wave!
โอ้ย
Legendary!
Feel that draft.
เอาเลยนิวเอามัน
Double kill!
เอามันเอามัน อย่ามัน
An ally has been defeated.
ไอ้
Triple kill!
นิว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 เฮ้ยเพื่อนเออยิงเลยยิงมันยิงมัน
Your team has destroyed a tower.
เออแตก ขอบใจนิวที่ยอมเสียสละให้ เออแตก
Quad kill!
นิวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันดันป้อมให้
You have defeated an enemy.
ตอนนี้ฉันอยู่ที่กลางแล้ว โอเคชนะแบบแบบงงๆนะ <laughs> งงจัดเออ โอเคเกมค้างเฉยโอเคไม่เป็นไรนะเราจะไปเล่นกันอีกตาแต่ไม่อัดคลิปนะบ๊ายบาย